ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ เปิดกล่องนะคะ ครั้งที่สองเนาะก็ไปเอฟมานะคะ นี่เนาะ ก็อันนี้เอฟมาต้นเดียว แทบทรุด คือหาคู่ให้น้องแคคตัสที่บ้านนะคะ นี่เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย มันมีอยู่ต้นเดียวแล้วกลัวว่า ถ้าเขามีดอกแล้วจะแบบไม่มีคู่ผสมอะค่ะ ก็เลยไปเอฟต้นนี้มาเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะแถมมาให้ต้นหนึ่งนะคะ นี่เนาะ ก็เนี่ยนะคะ มาเปิด อันนี้เขาห่อเป็นทิชชู่มานะคะ เพราะว่าส่งแบบถอดกระถางอะค่ะ การส่งแบบถอดกระถางก็เหมือนกลัวน้องเขาช้ำอะค่ะ อันนี้นะคะแต่แน่น เมมเลนต้านะคะ นี่เนาะ นี่ อันนี้คือต้นที่เอฟมานะคะ เลนต้าเนี่ย เห็นไหมคะ ดูหน่อเขา หน่อเขามีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หน่อ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กลมสวยเลย มีหน่อรอบนี้เนาะ ทรงสวย อันนี้คือเลนต้านะ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง แถมมาให้ ขอลด เขาไม่ลดให้ค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวแถมมาให้ละกัน ก็เป็นน้องนกฮูก โอ้สวยด้วย นี่แถมนกฮูก ทรงสวยเลยค่ะ ดู อันนี้คือต้นแถมนะคะ นกฮูกเนาะ ก็หมดแล้ว มีสองต้นกล่องนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดแต่งรากอีกทีหนึ่ง อันนี้รากเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ ตัดแต่งรากแล้วก็ปลูกอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็จะมีคู่แล้วเลนต้า นี่นะคะ แล้วก็ปลูกไปแล้วนะคะ อันนี้ เลนต้าเนาะที่เราเอฟมานะคะ เนาะ ก็เนี่ยค่ะ ที่ว่ามาคู่เขานี่ก็คือต้นนี้เอง อันนี้ซื้อมาตอนที่ยังไม่มีหน่อนะคะ เนี่ยหน่อเขาเริ่มมาแล้วเห็นไหมคะ นี่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือเอามาคู่กัน สองก็เลยเป็นสองต้น อันนี้ดูหัวเขาจะเล็กกว่าอีกเนาะ นี่หัวใหญ่ กว่าหน่อย แล้วก็อันนี้ น้องฮูกที่แถมมา นี่มีกระถาง เข้ากันพอดีเลยค่ะ นี่ ก็เป็นน้องฮูกเนาะอันนี้ก็ปลูกไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอฟมาก็ ตัดแต่งรากปล่อยทิ้งไว้2 วันนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นคู่เขา